เจ อาร์ วิชั่น อินอาราม เซนเตอร์แบ็กลูกครึ่งไทยไนจีเรียจากระยอง เจ อาร์ แข้งจากโครงการ ซี พี สานฝันปันโอกาสรุ่น สอง ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนตั้งแต่ป ห้า เจ อาร์ เป็นกำลังหลักในจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบ คว้าแชมป์ร่วมกับสวนกุหลาบสมัยที่ สิบสี่ เท่ากัน และยังซิลแชมป์กรมพละ สิบหก ปีกอ คว้า เอ็ม วี พี ผู้เล่นยอดเยี่ยมทั้งสองรายการ ผลงานกับทีมชาติไทยติดทีมชาติตั้งแต่ชุดเยาวชน สิบสอง ปี สิบสี่ ปี สิบเจ็ด ปี และยังมีรายชื่อติด ยู ยี่สิบ สี่สิบ คนช่วงเดือนธันวาคม ยุคโค้ชคนเก่า ยูกิ ริชาร์ดสตั๊บ ล่าสุดทรูแบงค็อกยูไนเต็ดต้นสังกัดดันขึ้นร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า ติดตามผลงานของเด็ก สิบเจ็ด รายนี้กันต่อ ด้วยหุ่นและรูปร่างที่ดี หากได้ร่วมซ้อมกับทีมรุ่นพี่ในสโมสรแข้งเทพ โอกาสติดทีมชาติไทยในอนาคตยังเปิดกว้างแน่นอน คลิปจากทัวร์นาเมนต์ สิบหก ปีกกรมพละที่ผ่านมา